สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับหมอขอเมาส์อีกเช่นเคยนะคะ เสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนื่องจากว่า iPod พังนะคะ เดี๋ยวหาตังค์ซื้อก่อน <laughs> อาวันนี้หมอเมาส์ก็จะมาเมาส์เรื่องโรคภูมิแพ้นะคะ ที่ติดคลิปไว้ อืม
อ่าวันนี้ก็จะมาคุยเรื่องโรคภูมิแพ้
ทั่วๆไปก่อนเนาะ โรคภูมิแพ้เนี่ย หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเกิดจากอะไรนะคะ หรือว่าเป็นโรคอะไรนะคะ โรคภูมิแพ้เนี่ยหมายถึงโรคที่ร่างกายเนี่ยเกิดการตอบสนอง หรือว่า มีปฏิกิริยาตอบโต้กับสารบางอย่าง มากกว่าคนปกติ หรือว่ามากกว่าปกตินั่นเองนะคะ คือบางคน
เขาเจอสารอันเดียวกันกับเรานี่
แหละ แต่เราไม่มีปัญหาเขาเขาไม่มีปัญหา แต่เราถ้าเจอแล้วจะเกิดปฏิกิริยาที่ตอบสนองมากกว่าคนอื่นอย่างนี้
นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าโรค
โรคภูมิแพ้นั่นเองนะคะ ซึ่งสาร
สารที่สารหรือว่า
สิ่งแปลกปลอมที่เจอบ่อยๆว่าก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้ก็คือเจอบ่อยเลย คอมมอนเลยก็คือไรฝุ่นนะคะ ที่พบบ่อยเลย
ไรฝุ่น เกสรดอกไม้
อะไรอีกอะ
อาหาร
นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่
เจอบ่อยนะคะ ซึ่งเจอบ่อยสุดก็คือไรฝุ่นอ้อมีอีก
อันนึงที่เจอบ่อยไรฝุ่น เกสรดอกไม้อาหาร แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะรังแคของสุนัขหรือแมวนะคะ อันนี้ก็เป็นสารที่ก่อโรคภูมิแพ้ที่พบได้บ่อยเช่นกันนะคะ ถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเราแพ้สารอะไรนะคะ ทางด้านหมอผิวหนังหรือว่าหมอ โรคเฉพาะทางโรคภูมิแพ้เนี่ยเขาจะมีการทดสอบทางทางผิวหนังนะคะ ก็คือมีการฉีดสารกระตุ้นพวกนี้เข้าไปในผิวหนัง เพื่อที่จะดูว่าเรามีปฏิกิริยาแพ้มากกว่าปกติหรือเปล่านั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีทำเป็นบางโรงพยาบาลนะคะ ไม่ได้ไม่ได้มีทุกโรงพยาบาลนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าเราสังเกตได้ว่าเราแพ้อะไรอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำนะคะ แต่ว่าถ้าหาสาเหตุไม่ได้จริงๆแล้วแบบเราแพ้รุนแรงเอออันนี้ก็ควรหาที่ทำนะคะ
อ่ะทีนี้ อาการของโรคภูมิแพ้
อาการของโรคภูมิแพ้ที่พบบ่อยเลยเนี่ยเป็นอาการอะไรนะคะ ที่จากสถิติที่ผ่านมานะคะ อาการของโรคภูมิแพ้ที่พบบ่อยเลยก็จะเป็นระบบทางเดินหายใจนะคะ ซึ่งอาการของโรคภูมิแพ้ทางระบบทางเดินหายใจเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ คัดจมูก คันจมูก น้ำมูกไหลนะคะ บางคนก็ลงมาถึงคอนะ มีแบบ ไอแห้งๆ แสบคอ เจ็บคอนะคะ ลงมาอีกก็จะเป็นหลอดลมอักเสบ ไอเรื้อรังนะคะ ลงมาข้างล่างอีกก็มาถึงปอดก็จะกลายเป็นหอบหืดนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นอาการของโรคภูมิแพ้ทางระบบทางเดินหายใจ ซึ่งพบบ่อยที่สุดนะคะ ซึ่ง อาการของโรคภูมิแพ้ทางระบบทางเดินหายใจที่พบบ่อยมากที่สุดเลยก็คืออาการภูมิแพ้จมูกนั่นเองนะคะ ก็จะมีคัดจมูกน้ำมูกไหล เอ่อ ให้ ให้รำคาญอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ ส่วนอันดับสองที่รองลงมาจากภูมิแพ้เยื่อบุจมูกก็คือจะเป็นพวกโรคหอบหืดนั่นเองนะคะ ส่วนอันดับสามที่เจอบ่อยก็คือเป็นอาการภูมิแพ้ทางระบบผิวหนังนะคะ ก็คือจะมีผื่นผิวหนังอักเสบนะคะ ผื่นผิวหนัง
อักเสบ อ่า ลองลง
มาก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นแพ้อาหาร ก็คือเป็นระบบทางเดินอาหารนะคะ อา อาการแพ้อาหารทางระบบทางเดินอาหารเนี่ย อ่า ทางระ ทางระบบทางเดินอาหารเนี่ย ก็จะมีตั้งแต่ท้องเสียถ่ายเป็นมูกเลือด เอ่อ ปวดท้อง คลื่นไส้อาเจียนนะคะ อันนี้คือเป็น สาม ระบบของโรคภูมิแพ้ที่พบบ่อยๆ ถามว่าแต่ละระบบเนี่ยมีสารภูมิแพ้ที่กระตุ้นแตกต่างกันไหม ก็แตกต่างกันแล้วแต่คนที่แพ้นะคะ บางคนสมมติว่าเป็นภูมิแพ้ระบบทางเดินอาหารแบบแพ้กุ้งอย่างเงี้ย ก็คือรับประทานกุ้งแล้วก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียอะไรเงี้ยนะคะ
ส่วนทางระบบผิว
หนังก็บางคนก็ได้รับสารต่างๆ เช่นสัมผัสรังแคสุนัข แล้วจะมีอาจจะมีผื่นลมพิษ อาจจะมี
เอ่อผิวหนัง
อักเสบ คัน ผื่นแดง เป็นปื้นอะไรเงี้ยค่ะ เออ ถ้าสมมุติว่าเป็นระ
ทางระบบทางเดินหายใจก็อย่างที่บอกไปนะ
นะคะ คัดจมูก น้ำมูกไหล ไอหอบนะคะ อันนี้เป็นอาการโรคภูมิแพ้ทางระบบหายใจ ซึ่งพบบ่อยนะคะ พบบ่อยที่สุด อ่า <coughs>
ทีนี้สาเหตุจริงๆ สาเหตุจริงๆของโรค
ภูมิแพ้เกิดจากอะไรนะคะ สาเหตุจริงๆของโรคภูมิแพ้คือเกิดจากพันธุกรรมนะคะ ก็คือตั้งแต่ ดี เอ็น เอ เราเลยอ่ะ มัน มัน มันผิดปกติ ก็คือเหมือนแบบมัน
มันมี ดี เอ็น เอ ที่ตอบสนองต่อ
สาร สารเหล่านี้ สารที่เราแพ้เนี่ยมากกว่าคนปกตินะคะ ซึ่งโรคภูมิแพ้ส่วนใหญ่เนี่ยเกี่ยวข้องกับพันธุกรรม ถามว่าถ้าสมมุติว่า อ่า ผู้หญิงเป็นภูมิแพ้ แต่งงานกับผู้ชายที่เป็นภูมิแพ้ ลูกออกมาจะเป็นยังไงคะ ก็ต้องเป็นโรคภูมิแพ้ ถูกไหมคะ แต่ อ่า แต่ถ้าถามว่า อ่า จะเป็นโรคภูมิแพ้ชนิดเดียวกับพ่อกับแม่ไหม อันนี้ไม่แน่นะคะ อาจจะเป็นคนละชนิดกัน อย่างเช่น พ่ออาจจะเป็นหอบหืด แม่เป็นภูมิแพ้ผิวหนัง มาแต่งงานกัน
ลูกอาจ
จะได้ทั้งสองอย่าง อาจจะเป็นทั้งหอบหืด ทั้งภูมิแพ้ผิวหนัง หรืออาจจะเป็น
ภูมิแพ้ผิวหนังอย่างเดียวก็ได้
หรือจะเป็นหอบหืดอย่างเดียวก็ได้นะคะ อันนี้บอกไม่ได้นะคะ ส่วนโรคภูมิแพ้กลุ่มที่ไม่ค่อยสัมพันธ์กับพันธุกรรม ก็คือโรคภูมิแพ้ที่เป็นลักษณะลมพิษค่ะ อันนี้ไม่ค่อยสัมพันธ์กับ พันธุกรรมเท่าไหร่ ส่วนภูมิแพ้อย่างอื่นเนี่ยค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมอ่ะแต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าเกิดพ่อหรือแม่เป็นภูมิแพ้ แล้วแต่งงานกับคู่ที่ไม่เป็นภูมิแพ้ล่ะ อ่า อันนี้โอกาสการเกิดโรคภูมิแพ้ในลูกก็คือน้อยลงต่ำลงนะคะ ดังนั้นก็ถ้าใครเป็นภูมิแพ้ <laughs> พยายามหาแฟนที่ไม่เป็นภูมิแพ้นะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของลูกนะคะ เพราะว่าถ้าลูกเกิดเป็นภูมิแพ้เนี่ย ก็จะต้องดูแลเพิ่มขึ้น นิด
หนึ่งอ่ะ เยอะเออบางคนก็เยอะ
เนาะ บางทีแบบ เด็กเป็นภูมิแพ้อะมันดูแลยากกว่าผู้ใหญ่ บางทีหอบเหิบอะไรเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างจะต้องแคร์กันเยอะนิดนึงเนาะอ่ะสำหรับวันนี้หมอเมาก็เล่าเรื่องภูมิแพ้แค่นี้ก่อนนะ อันที่หนึ่งโรคภูมิแพ้คืออะไร อันที่สองโรคภูมิแพ้ที่พบบ่อยมีอะไรบ้าง แล้วก็อันที่สามก็คือสาเหตุของโรคภูมิแพ้เกิดจากอะไรนะคะ อันที่สี่ก็คือ โรค
อาสารที่กระตุ้นให้เกิด
อาการภูมิแพ้หรือว่าเกิดอาการปฏิกิริยาตอบสนองมากกว่าปกติที่พบบ่อยมีสารอะไรบ้าง พูดไปแล้วนะคะ อันที่หนึ่งเลยก็ที่คอมมอนเลยคือไรฝุ่น อันที่สองก็เป็นพวกเกสรดอกไม้ อันที่สามก็แบบพวกแบบรังแคของหมาของแมวอ่ะ เออ อันที่สี่ก็เป็นพวกอาหารนั่นเองนะคะอ่ะสำหรับวันนี้หมอเมาขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปโรคภูมิแพ้คลิปแรก เดี๋ยวคราวต่อไป เดี๋ยวมาเมาท์มอยต่อนะ ขอขอคิดคอนเทนต์ก่อน สวัสดีค่ะ